แล้วโอกาสท่วมใหญ่แบบนี้ค่ะ มันมีโอกาสเกิดซ้ำไหมคะอาจารย์
เกิดเคยเกิดเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้น อันนี้เนื่องจากภาวะโลกร้อนนะครับ แล้วมันจะเกิดบ่อยขึ้นด้วยครับ
อันนี้แบบรวมๆเนี่ยงบประมาณน่าจะประมาณเท่าไหร่คะในการที่แบบจะแก้ไขปัญหานี้
โอ้ก็ถ้าระยะระยะสั้นระยะกลางนี่คงไม่ต่ำกว่าสัก สองหมื่น ล้านนะครับคลองรอหนึ่งนี่ก็มีตะกอนไปตกอยู่มากนะตกสะสมมาสิบปีแล้ว โครงสร้างที่ใช้ในการระบายน้ำลงทะเลสาบสงขลาสำหรับเมืองหาดใหญ่มีไม่เพียงพอสิ่งที่ต้อง
ต้องขุดคลองใหม่อย่างนี้ไหมคะ
เร่งดำเนินการนะก็คือสร้างคลองรอเจ็ดเลยครับ
อาจารย์คิดว่าอะไรคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้จากน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้อะคะ ถอดบทเรียนน้ำท่วมหาดใหญ่เกิดจากอะไรและตรงไหนที่ผิดพลาด วันนี้นะคะเรามาพูดคุยกับคุณชวลิต จันทรรัตน์ นายกสมาคมวิศวกรที่ปรึกษาแห่งประเทศไทย และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร TEAMG สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้ชวนมาถอดบทเรียนเรื่องวิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่ค่ะอาจารย์ แล้วโอกาสท่วมใหญ่แบบนี้ค่ะ มันมีโอกาสเกิดซ้ำไหมคะอาจารย์
ท่วมยาวๆแบบนี้นะ ถ้าบอกว่าเออมันก็ไม่เคยเกิดมาก่อนนะครับ
อืม
เกิดหมายถึงว่าเกิดเรียกฝนตกหนักหนักแบบนี้มีนะฮะ แล้วก็ล้นตลิ่งมีนะ แม้แต่ปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเองนี่เหลืออีกฝ่ามือเดียวนะครับ น้ำก็จะล้นตลิ่งแล้วนะฮะ โอ้ยนั่งลุ้นดูดูตัวเลขกันน่าดูเลย ก็ปรากฏว่าเออเออเลยผ่านไปได้ ประชาชนเราเองก็ชะล่าใจเหมือนกันนะครับ เพราะคิดว่าปีที่แล้วก็เออรอดตัวมาได้นะฮะ ปีนี้ก็น่าจะรอดเหมือนเหมือนกันนะ ฝนก็ตกหนักจริงนะฮะ แต่ไม่คิดว่าการตกมันตกต่อเนื่องอีกนะ ไม่หยุดเลยนะครับ เลยเลยจากที่เราคาดการณ์กันไว้ว่าจะตก สิบเก้าถึงยี่สิบสาม นะครับ มาตกถึง ยี่สิบเจ็ด เลย
อาจารย์พอจะคาดคะเนได้ไหมคะว่าแบบอย่างสมมติปีหน้าอย่างเงี้ยมีโอกาสจะเกิดแบบนี้ไหมคะ
คือถ้าพูดถึงปีหน้าหรือปีไหนเนี่ยเราไม่รู้ล่วงหน้าจริงๆนะครับ ว่าภาวะสามน้ำบวกจะมากันเมื่อไหร่บ้างนะฮะ หมายถึงว่าทั้งน้ำฝน น้ำฝนที่ถูกกดดันลงมานะ น้ำ น้ำที่มาจากพลังของหย่อมความกดอากาศต่ำที่มาเลเซียนะครับ ก็มาด้วยนะฮะ ลานิญาก็เอาน้ำจากทะเลมาเติมด้วยอีกนี่โอ้โห มันสามอย่างเลยนะครับ ความรุนแรงมันเกิดได้นะ คราวนี้เกิดตรงไหนเนี่ยเราเราไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้ เรียกว่าขนาดหกเดือนยังบอกไม่ได้ สามเดือนบอกไม่ได้ฮะ
ก็คือแสดงว่ามันมีโอกาสเกิดซ้ำขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเกิดฝนมันตกแช่นานๆอันนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะโลกร้อนนี่นะครับ ปริมาณน้ำฝนเนื้อน้ำเนี่ย โดยจากสถิติและการวิเคราะห์การวิจัยเนี่ยนะครับ เนื้อน้ำก็จะเพิ่ม แต่ที่สำคัญที่เกิดแล้วตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมานี่ ความรุนแรง เรียกว่าน้ำมีอยู่ก้อนหนึ่งแทนที่จะตกทั่วสนามฟุตบอลนะก็แบ่งกันไปในสนามฟุตบอลทั้งสนามปรากฏว่าไปไปเทลงที่หน้าประตูเกิดความรุนแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้น ภาวะที่เกิดนะฮะเกิดเคยเกิดเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นอันนี้เนื่องจากภาวะโลกร้อนนะครับแล้วมันจะเกิดบ่อยขึ้นด้วยครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่าถ้ายอมรับกันนะครับว่าโครงสร้างที่ใช้ในการระบายน้ำลงทะเลสาบสงขลาสำหรับเมืองหาดใหญ่มีไม่เพียงพอนะครับทั้งเรื่องของตัวเมืองที่อาจจะไปสร้างถนนบ้างสร้าง ถนนขวางทางน้ำนี่ก็เป็นปกตินะมันก็มีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าท่อระบายน้ำลอดถนนเนี่ยขนาดเล็กไปไม่พอนะครับแล้วในอนาคตเวลาโลกร้อนขึ้นเนี่ยความรุนแรงของภาวะอากาศมันมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องไป ขยายนะฮะเร่งไปดูเลยครับว่าไอ้ท่อลอดถนน ที่ไหนบ้างนะครับที่เป็นจุดที่เรียกว่าไม่เพียงพอก็ต้องเร่งขยายเพิ่มจำนวนท่อออกไปเราเห็นง่ายๆทางรถไฟครับ ทางรถไฟนี่ต้องเพิ่มขนาดทางระบายน้ำลอดทางรถไฟเลยนะไม่งั้นนี่ก็จะรับไม่ได้อีกเหมือนเดิมนะคือการคำว่ารับไม่ได้นอกจากคลองรอหนึ่งถึงรอหกรับไม่ไหวแล้วนะน้ำที่ไหลในทุ่งนะก็จะไปติดอยู่ตามคันถนนตามคันทางรถไฟนะครับอันนั้นก็ต้องให้มีช่องระบายให้เพียงพอนะครับอันนั้นหลังน้ำลดแล้วต้องมาไล่ดูรายละเอียดกันนะว่าจุดไหนบ้างนะครับแต่ประเด็นที่สำคัญคือเรื่องการงบประมาณนะครับ
อืม อืม
อันแรกนะสิ่งที่ต้องใช้ก็คือการที่จะต้องขุดลอกเอาตะกอนเนี่ยออกจากท่อนะตั้งแต่ท่อข้างถนนไปนะครับแล้วก็ตามคลองนะจนกระทั่งไปลงคลองอู่ตะเภาไปลงคลองเอ่อรอสามรอสี่รอห้ารอหกนะฮะที่ต้องให้ระบายน้ำให้สะดวกเพราะหน้าฝนถัดไปมันก็อาจจะมีความรุนแรงแบบนี้อีกสิ่งที่ทางกรมชลประทานได้งบประมาณมาแล้วก็คือการขุดลอกนะขุดลอกคลองอู่ตะเภาตอนปลายรอสองนะตอนรอสองนี่นะครับรอก็คือระบายนะอันนั้นได้งบมาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอพอฝนหมดก็สามารถจะไปเร่งขุดลอกตรงนั้นได้
อืม
แต่เรามีอีกตั้งสองคลองอ่าคลองรอหนึ่งนี่ก็มีตะกอนไปตกอยู่มากนะตกสะสมมาสิบปีแล้วนี่นะครับแล้วพอปีนี้เนี่ยถ้าน้ำล้นอย่างนี้นะฮะน้ำล้นล้นคลองรอสองเออรอหนึ่งด้วยนี่นะครับก็ตะกอนจะลงไปเยอะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการงบประมาณที่ต้องเร่งรัดเอามาเอ่อ
อืม
ขุดลอกตะกอนออกออกจากรอสองมีงบแล้วนะรอหนึ่งกับรอสามยังไม่มีงบอันนี้แหละครับคงต้องของงบกลางมาในการที่จะมาเร่งขุดลอกนะครับแล้วคราวนี้ถัดไปก็ถนนของใครนะถนนของเทศบาลของอบต เอ่อของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเนี่ยครับต้องไปไล่ตรวจสอบดูเลยครับว่าไอ้ไอ้ท่อระบายน้ำที่เล็กไปนะตั้งงบประมาณรีบออกแบบตั้งงบประมาณนะครับเอามาขยายท่อเสียนะฮะสมมติว่ามีหกแถวจะต้องเพิ่มเป็นแปดแถวสิบแถว ท่อนะจำนวนท่อก็ต้องเร่งทำนะเร่งทำในช่วงนี้เลยนะครับอันนี้ในส่วนของทางรถไฟ ทางรถไฟก็เหมือนกันเลยครับในส่วนที่พังเสียหายไปแล้วนะฮะก็คงจะต้องเร่งซ่อมให้เดินรถได้นะแต่ว่าก็ต้องพร้อมที่จะจัดหางบประมาณมาในการที่จะทำ ทางระบายน้ำลอดทางรถไฟให้มันใหญ่ขึ้นสามารถรับน้ำได้นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่ต้องทำ คราวนี้ขนาดสามทางนี้นะก็ไม่พอนะครับสิ่งที่ต้อง
อืม อ๋อต้องขุดคลองใหม่อย่างนี้ไหมคะ
เร่งดำเนินการนะก็คือสร้างคลองรอเจ็ดเลยครับ
อืม
รอหนึ่งถึงหกไม่พอแล้วนะฮะในส่วนที่เอาไปลงทะเลสาบสงขลาจริงๆก็มีอยู่สามรอรอหนึ่งรอสองรอสามนะครับก็ต้องสร้างรอเจ็ดคราวนี้รอเจ็ดจะสร้างแนวไหนนะครับก็มีมีแนวทางนะแนวทางที่จะสร้างนะครับก็ตัดน้ำที่มาจากคลองสะเดาเนี่ยลงไปนะลงไปเรียกว่า ตั้งแต่อำเภอคลองหอยโข่งเลยนะบริเวณใกล้ๆอำเภอคลองหอยโข่งก็รีบตัดน้ำให้มันลงทะเลไปไม่ให้มันเข้าเมืองนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้อง เร่งเร่งออกแบบเร่งทำเร่งหางบประมาณมานะครับนอกจากนั้นมีอีกแนวทางหนึ่งก็คืออุโมงค์ครับ อุโมงค์ที่ตัดน้ำออกไปทางคอหงส์นะ ในเชิงเขาคอหงส์แล้วก็ไปออกทะเลนะออกทะเลสาบสงขลาเหมือนกันเนี่ยนะจะได้เพิ่มมาตอนนี้มีออกทะเลสาบสงขลาได้สามทางหลักนะครับก็จะเพิ่มมาเป็นทางด้านฝั่งทิศเหนือฝั่งที่น้ำที่มาจากอำเภอ คลองหอยโข่งนะจะได้ตัดออกไปได้ก่อนเลยนะครับแล้วส่วนทางนาหม่อมก็ทำเป็นอุโมงค์นะทำเป็นอุโมงค์ก็ตัดน้ำลงทะเลไปอีกส่วนหนึ่งน้ำที่จะเข้ามารบกวนนะตัวตัวเมืองครับจะได้น้อยลง
แนวทางแก้ปัญหาที่อาจารย์เสนอมาเมื่อกี้ที่แบบอาจจะต้องมีเรื่องเส้นทางระบายน้ำจัดการกันใหม่อันนี้แบบรวมๆเนี่ยงบประมาณน่าจะประมาณเท่าไหร่คะในการที่แบบจะแก้ไขปัญหานี้
โอ้ก็ถ้าระยะระยะสั้นระยะกลางนี่คงไม่ต่ำกว่าสักสองหมื่นล้านนะครับเพราะว่าเรานึกถึงการที่จะ ขยาย ขยายรูระบายน้ำนะที่ถนนต่างๆหลายเส้นนะของทางรถไฟนะครับในการขุดลอกที่จะให้คลองที่มีอยู่เดิมนี่ระบายได้สะดวกนะครับและปลายคลองรอหนึ่งก็ควรจะไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมแล้วยิ่งต้องมาอีกนะระยะกลางบวกระยะยาวก็คือว่าคลองรอเจ็ดที่ควรจะมีนะครับแล้วก็ต่อด้วยอุโมงค์อุโมงค์ ทางคอหงส์ที่จะต้องมีนะเพื่อเพิ่มเส้นทางการระบายน้ำไว้รองรับโลกร้อนที่จะรุนแรงกว่านี้ในอนาคตครับ
ถ้าเกิดการสร้างเขื่อนเนี่ยมันจะแบบมาแก้ปัญหานี้ได้ไหมคะเกี่ยวข้องกันไหม
คือตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าทางภาคใต้เนี่ย ภูมิประเทศมันสูงชันอยู่ระยะหนึ่งอย่างเช่นว่าจาก สะเดามาที่สะเดาก็มีเขื่อนนะครับแต่บริเวณที่จะสร้างได้เหมาะสมมันเก็บน้ำได้น้อย นะครับ ที่คลองหอยโข่งก็มีเขื่อนอยู่สองแห่งนะครับก็เก็บน้ำได้น้อยนะครับฝนตกเรียกว่าฝนภาคใต้เนี่ยตกวันละสองร้อยมิลนะสองร้อยมิลลิเมตรนะตกต่อเนื่องกันสักไม่ใช่ตกต่อเนื่องตกตามธรรมชาติที่ไม่รุนแรงนี่นะครับตกสองเดือนก็เต็มแล้วครับนะมันมีขนาดเล็กนะในส่วนของที่ คอหงนะทางคอหงอำเภอนาหม่อมก็มีฮะมีอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กๆอยู่อีกสามอ่างนะครับอันนี้ก็ก็เต็มหมดนะครับเรียกว่าฝนตกอยู่สองวันก็เต็มแล้วนะฮะฝนตกก็ตกหนักมากนะตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพูดถึงประสิทธิภาพในการที่มาช่วยนี่ก็ช่วยได้น้อยนะช่วยได้น้อยเพียงแต่ว่าเออถ้าดีก็ตรงที่ว่าเออเก็บน้ำที่มีมากในหน้าฝนไว้ใช้ในหน้าแล้งอ่ะช่วยสองวัตถุประสงค์ก็ก็ดีนะครับแต่ว่ามันถ้าพูดถึงโอ้โหจะเป็นจะเป็นปริมาณมากนี่มันไม่ไม่มีไม่มีสถานที่ที่จะก่อสร้างได้เพียงพอนะครับ
หาดใหญ่เนี่ยจะกลายเป็นแบบโมเดลสำหรับแก้ปัญหาน้ำท่วมโซนภาคใต้ได้ไหมคะอาจารย์
มันมันต้องผสมผสานหลายอย่างนะครับคือบริเวณบริเวณหาดใหญ่นี้เป็นแอ่งกระทะเลยนะคล้ายๆกทมนะครับและปริมาณน้ำเกิดมาเท่ากทมซะอีกแต่ตัวเองเป็นแอ่งเล็กนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ถูกท่วมง่ายนะครับถ้าจะถามว่าเป็นโมเดลที่เอาไปใช้ก็ก็ใช้ได้ฮะเพียงแต่ว่าภูมิประเทศแต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันเราคงต้องไปดูลักษณะจำเพาะของแต่ละพื้นที่นะครับอย่างเช่นถ้าภาคใต้เองตอนนี้ที่เป็นห่วงว่าเป็นจุดอ่อนและเป็นเมืองเวลาท่วมแล้วเสียหายมากก็นครศรีธรรมราช
อืม อืม
นครศรีธรรมราชก็เออเออเป็นเป็นเชิงเขานะเป็นเชิงเขาแล้วไม่ได้เป็นแอ่งไม่ได้เป็นแอ่งแต่เนื่องจากเขาเนี่ยมีมีลำน้ำสายใหญ่นะ คลองเสาธงคลองท่าดีนะก็น้ำมาผ่านตัวเมืองตัวเมืองก็เจริญไปเยอะก็ทำให้ กินที่คลองไปนะอาจจะไปลุกล้ำที่คลองเดิมก็เยอะเหมือนกันนะฮะก็เลยทำให้คลองที่ในตัวเมืองนครนะซึ่งตัวเมืองนครนี่ทั้งถนนทั้งทางรถไฟนี่ขวางทางน้ำหมดเลยนะครับตัวเมืองก็ขยายตัวตามถนนนะก็จะขวางเมืองหมดเมืองเนี่ยจะขวางทางน้ำไหลหมดเลยนะเพราะฉะนั้นคลองเสาธงคลองท่าดีไม่มีที่จะลงนะอันนั้นก็ต้องทำลักษณะคล้ายคลึงกันก็ต้องทำรอหนึ่งทำรอเจ็ดออกมานะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ระหว่าง สร้างไปทีละท่อนนะครับก็เป็นแบบอย่างได้นะครับแต่ว่าก็ต้องเอาให้มันเหมาะพื้นที่พื้นที่ไป
ข้อสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์อาจารย์คิดว่าอะไรคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้จากน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้อะค่ะ
ครั้งนี้ก็คือว่า ฝนฟ้าอากาศอย่าไปวางใจนะครับอย่าไปคิดว่าปีที่แล้วนะก็เอาอยู่ผ่านไปได้เรื่องธรรมชาติวางใจไม่ได้แล้วยิ่งภาวะที่เราเองเรายังปล่อยก๊าซเรือนกระจกเรายังปล่อยก๊าซออกจากท่อไอเสียรถยนต์เราทุกคันทุกคนทุกวันแล้วเอาไปเก็บไว้ในชั้นบรรยากาศสองร้อยปีเพราะฉะนั้นความรุนแรงของฝนมันก็มากขึ้นเรื่อยๆเหมือนก๊าซที่ท่านปล่อยออกจากท่อไอเสียของท่านทุกวันนั่นแหละครับ
ค่ะก็ยังไงวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญให้กับประเทศไทยเนอะยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับ InfoQuest ค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะบีมกับอาจารย์ชวลิตก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ